ครับสวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านประชาชนโดยทั่วไปและที่ท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับก็พบกับสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และช่องที่ 2 M Property หัวใจสีชมพูนะครับผ่านแพลตฟอร์มต่างๆบนโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page ในชื่อ M Property ช่อง YouTube ที่กำลังรับชมและ TikTok นะครับก็ในชื่อ M Property นะครับ วันนี้มาในส่วนของการแชร์แลกเปลี่ยน นะครับก็เป็น Developer รายหนึ่งนะครับซึ่ง จริงๆก็ได้สัมผัสผ่านในขณะนั้น ตอนแรกก็ยัง ทำเป็นอิสระนะครับมีช่วงหนึ่ง ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยทางบริษัทบริหารจัดการของพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ก็พี่จักรพงศ์นะครับบริษัท Good Asset Management นะครับซึ่ง มีการทำสัญญาบริหารกับโครงการ หนึ่งนะครับของ Developer ที่ผมมองว่ามีวิสัยทัศน์นะครับนั่นก็คือ Developer ในชื่อ NC Housing หรือ NC Group นะครับตัว N ตัว C นะครับแล้วก็ Group นะครับก็เป็นหมู่บ้านโครงการที่อยู่แถวพุทธมณฑล สาย 5 นะครับก็มีชื่อว่า บ้านฟ้ากินรี ปิ่นเกล้าสาย 5 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นวิสัยทัศน์ของทางโครงการที่ดีมากนะครับที่เปิดโอกาส ให้ทางผู้ซื้อบ้านจัดสรรได้มีส่วนร่วมนะครับในการบริหาร ตั้งแต่โครงการยังเป็นโครงการ Active นะครับ ในปีนั้นผมก็เข้าไปจัดประชุมใหญ่สามัญ ประจำปีให้นะครับซึ่งเป็นโครงการ Active ยังไม่ได้มีการถอนค้ำ LG ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการในการจัดตั้งเป็นนิติบุคคลนะครับแต่มีคณะกรรมการนะครับเขาใช้ชื่อว่าคณะกรรมการบริหารชุมชนนะครับก็เป็นตัวแทนของผู้ซื้อนะครับมีการประชุมผู้ซื้อทุกปีนะครับแล้วก็ตัวคณะกรรมการบริหารชุมชนก็ได้รับสิทธิ์ หรืออำนาจนะครับที่ทาง ผู้บริหารโครงการหรือบริษัท NC Housing หรือ NC Group นะครับก็ มอบให้ทางคณะกรรมการบริหารชุมชนชุดนี้ในการดูแลควบคุมบริการสาธารณะนะครับต่างๆนะครับก็มีการ ติดตามทวงถามรวมถึงการอายัดนิติกรรมและก็มีการฟ้องด้วยนะครับ จากตอนนั้นเท่าที่ ผมจำไม่ผิดนะครับเงินกองทุนก็ประมาณ 10 กว่าล้านนะครับตอนนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีแล้วก็ทางผู้ซื้อก็เริ่มตระหนักถึงสิทธิหน้าที่ของตัวเองมีส่วนร่วมในการทำให้โครงการหรือหมู่บ้านอันเป็นชุมชน เพื่อการพักอาศัยนะครับ มีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมมองว่า เป็นโครงการต้นแบบนะครับที่ Developer ณ ปัจจุบัน อาจจะต้องเข้าไปศึกษาดูงานนะครับแล้วก็ต้องเริ่ม เปิดมุมมองใหม่นะครับแทนที่ จะรอจนถอนค้ำ LG แล้วถึงจะเข้าสู่กระบวนการเสวนาเพื่อให้มีตัวแทนอย่างไม่เป็นทางการแล้วถึงจะเข้าสู่กระบวนการเป็นนิติบุคคลนะครับแต่ถ้า ปฏิวัติแนวคิดใหม่ นะครับเริ่มตั้งแต่ยัง active เลยยังไม่ถอนค้ำพอมี ผู้ซื้อได้จำนวนหนึ่งสัก 25-50% แล้วเริ่มจัดประชุมเพื่อให้เขาเรียนรู้กระบวนการในการบริหารจัดการตัวเองนะครับเริ่มดูแลบริการสาธารณะนะครับแต่ว่าอำนาจอนุมัติยังอยู่ที่ ตัวโครงการนะครับเพียงแต่ว่าทางคณะกรรมการบริหารชุมชนที่ NC Housing นะครับได้ให้ทางผู้ซื้อได้เลือกขึ้นมานี้นะครับก็ทำหน้าที่ในการเสนอเรื่องไปทางโครงการนะครับก็เป็นอะไรที่ผมว่าเป็น อะไรที่สวยงามนะครับสวยงามในการที่พอโครงการได้เปิดโอกาส ให้ผู้ซื้อ นะครับได้มามีส่วนร่วมในการบริหาร ชุมชนของตัวเองนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอย่างที่ผมบอกก็ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็เป็นแชร์สิ่งที่เป็นโครงการที่ผมมองว่าประทับใจนะครับแล้วก็ จะเกิดประโยชน์นะครับกับโครงการอื่นๆรวมถึง Developer รายอื่นๆนะครับที่ หากได้เข้าไปศึกษานะครับเข้าไปเรียนรู้กระบวนการและพฤติกรรมของผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อจริงๆแล้ว เราต้องไปให้ความรู้ความเข้าใจกับเขานะครับซึ่ง จริงๆแล้วการจัดสรรหรือการพัฒนาที่ดินเพื่อการพักอาศัยไม่ได้มีเฉพาะแต่ในประเทศไทยอย่างเดียวมีพร้อมกันในช่วงพีเรียดเวลาเดียวกันแทบจะทั่วโลกนะครับหลังจาก ภาวะสงครามโลกครั้งที่2ที่ รัฐบาลหรือทุกประเทศนะครับไม่มีเงินที่จะแก้ปัญหาในส่วนของการ สร้างบ้านแปลงเมืองการทำให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสงครามบ้านเรือนไม่มีที่พักอาศัยนะครับต้องมาเปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาช่วยนะครับทางภาครัฐในการจัดสรรหรือพัฒนาที่ดินขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักอาศัยในการช่วยเหลือเยียวยาให้กับประชาชนให้ประชาชนได้เข้าถึงที่พักอาศัยราคาถูก นะครับหรือ มีสินเชื่ออะไรต่างๆนะครับซึ่งทั่วประเทศนะครับทั่วโลกนะครับในเวลาเดียวกัน ก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นแต่ของประเทศไทยเราก็อาจจะมี จุดที่มันอาจจะไม่เหมือนต่างประเทศ 100% นะครับซึ่ง ในส่วนนี้ก็เป็นพัฒนาการในประเทศเรานะครับกฎหมายในประเทศเราก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อแก้ไขในสิ่งที่ปฏิบัติมาแล้วมันเกิดปัญหาอุปสรรคนะครับก็มีการแก้ไขไปทีละเปลาะทีละ step นะครับคงไม่ใช่เป็นการ เขียนกฎหมายการจัดสรรหรืออาคารชุดเพื่อไป แก้ไขปัญหาที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งมันไม่ใช่หลักการในการร่างกฎหมายที่ถูกต้องนะครับ ส่วนนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ถือว่าเป็นคลิปที่สั้นๆเป็นการแชร์ Developer นะครับก็คือ NC Housing และก็โครงการต้นแบบที่ ผมว่า ผู้ที่อยู่ในสายวิชาชีพนี้นะครับการบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับไม่ว่าเป็นบริษัทบริหารจัดการก็ดี ผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการก็ดี ผู้ที่จะซื้อบ้านจัดสรรหรืออยู่ในบ้านจัดสรรแล้วรวมถึงคณะกรรมการเองก็ดีนะครับ ลอง เปิดโลกทัศน์ของท่านโดยการเข้าไปนะครับติดต่อทางนิตินะครับของทาง บ้านฟ้ากินนารีปิ่นเกล้าสาย5นะครับหรือบริษัท NC Housing เพื่อขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพื่อทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ซื้อนะครับ ตราบใดก็ตามที่ผู้ซื้อเขาได้มีส่วนร่วมนะครับปัญหาความขัดแย้งหรือคอนฟ lict ต่างๆย่อมลดน้อยลงนะครับและก็จะทำให้การส่งมอบจากโครงการไปสู่ผู้ซื้อในฐานะนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรมีความ smooth มากขึ้นนะครับและมีความ smooth ที่สุดเกิดความต่อเนื่องในการบริหารนะครับทำให้เขา คำนึงถึงประโยชน์สาธารณะส่วนรวมนะครับและทำให้เกิดประโยชน์สุขภายในชุมชนลักษณะพิเศษนะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับทางผมเอ็ม กัณฑโชค นิราศภัยนะครับรวมถึงทีมงาน backup เบื้องหลังนะครับรวมตลอดถึงครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับของผมเนี่ยมองว่าทุกท่านเป็นครูบาอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็น ประชาชนโดยทั่วไป นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่รอพอคู่สัญญาอะไรต่างๆบริษัทบริหารจัดการ น้องผู้จัดการหรือรุ่นพี่ผู้จัดการอะไรต่างๆล้วนเป็นครูของผมทั้งสิ้นนะครับก็ต้องถือว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับก็ผ่าน เขาเรียกว่า กว่าจะผ่านจากถ่านนะครับที่จะเจียระไนขึ้นมาจนเป็นอัญมณีที่มันมีคุณค่านะครับมันก็ต้องผ่านการหล่อหลอม นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงกับบรรดาครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางผู้ติดตามรับชมกัลยาณมิตรประชาชนโดยทั่วไปท่านที่มีบุญสัมพันธ์ เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับที่ท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนะครับของช่อง M Property และก็ช่วยแชร์นะครับเพื่อให้เกิด ความรู้อันเป็นสาธารณะนะครับคืนกลับสู่สังคมและท้ายที่สุดนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ได้ ร่วมสนับสนุนนะครับในค่าน้ำชากาแฟนะครับผ่านทางช่องทางในรายละเอียดท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับในทาง YouTube นะครับก็เป็นบัญชีของผมเองนะครับซึ่ง ยังไม่ได้เป็นการจดเป็นลักษณะเป็นนิติบุคคลนะครับเนื่องจากเราไม่ได้มองว่าจะเป็นลักษณะของเชิงพาณิชย์นะครับจึงเป็นบัญชีของทางตัวผมเป็นหลักนะครับซึ่ง เมื่อได้รับการสนับสนุนเป็นค่าน้ำร้อนชามาแล้วก็คงจะต้องมีการจัดทำบัญชี นะครับเพราะว่าในส่วนนี้หากต้องถึงเกณฑ์ที่จะต้องเป็นรายได้ประเภทที่จะต้องเสียภาษี เราก็ต้องดำเนินการในการยื่นแบบเพื่อเสียภาษีเพื่อทำให้ถูกต้องนะครับ นี่ก็กราบขอบพระคุณนะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับหลายๆท่านนะครับที่ได้ สนับสนุนโอนเป็นค่าน้ำชากาแฟมานะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับผมทีมงานแบ็กอัพเบื้องหลังนะครับที่เป็นน้ำจิตน้ำใจต่อกันนะครับในการรังสรรค์ผลงานคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับก็เป็นการคืนความรู้นะครับกลับสู่สังคมไทยกลับสู่แผ่นดินนี้นะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับผมก็ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลที่แต่ละท่านนับถือจงช่วยอภิบาลบันดาลดลให้แต่ละท่านมีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงจิตใจผ่องใสเงินทองไหลมาเทมาพบเจอแต่กัลยาณมิตรเจอแต่เพื่อนที่ดี เจอแต่ผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำจูสนับสนุนได้รับความรักใคร่เมตตาจากคนรอบข้างนะครับเจอแต่กัลยาณมิตรห่างไกลจากศัตรูหมู่มารพาลชนเรื่องที่ไม่ดีต่างๆจงอย่าเข้ามาก้ำกลายท่านและครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาขออนุญาตลาไปก่อนและ สวัสดีครับ